อะไร
ไปรับตังค่าหวยนะยัง
แกเชื่อไหมอ่ะ
เขามาแบ่งกันสิ
อ้าว ใครถูกกันแน่เนี่ยหวยอะ <laughs> ฮะเจ้าส่วนแบ่งเหรอ
<laughs> เออ
รอใช่ไหมเนี่ย
เออ
เจ้าเท่าไหร่เอ้า
เอาเอา
เออโอ้ เอานี่ตัง <laughs> นับตังอะไรนั่นน่ะ
นี่ที่นั่นให้
เหรอเออ
ห้าร้อย
อ่ะ
อ่ะ
ค่าหวยแบ่งให้
โอ้ไม่แค่นี้เองแล้ว
ฮะ
อ๋อไม่แค่นี้เองแล้ว
ก็ยี่สิบบาทแล้วเนี่ย
ยี่สิบอะไร
ฮะ
อ่ะ
ก็ ก็แบ่งเนี่ยก็แบ่งให้เนี่ย
เอาแบ่งกันไหม
ฮะ
แบ่งกัน
ก็
แบ่งครึ่ง
แบ่งครึ่งกันเนี่ยคนละครึ่งเนี่ย
คนยี่สิบบาทตอนนี้
ยี่สิบบาทเอาจะเอาเท่าไหร่เอา
อ๋อก็แบ่งกันทำครึ่งนี้
แบ่งครึ่งเหรอ
เออ
โอ้ก็ยี่สิบบาทเนี่ยก็ให้เลยไม่เอาไงแล้วเนี่ยถูกที่ถูกหวยนะไป
โอ้ยี่สิบบาทอ่ะเอา
เอา คนลงทุนนะไปยี่สิบเอา
ไม่เอา
มา เอา ไม่เอาเอาไม่เอา เอาไม่เอา เอาไม่เอา
ยี่สิบไม่เอา
ไม่ยอมเอา เอาเอาไปเอานี่แบ่งกันนะ แต่เยอะกว่าฉันอีกนะเอา ดู
อ้าว ตังค์มีสอง
นายเอาเท่าไหร่เออ
ตังค์มีสองพัน
เออนี่นะสองพันเอาอีนี่อีนี่ที่นี่ที่ใช้นี่อ่ะ อีนี่ค่าหวยนะรู้ป่ะนะ
เนี่ยนะ
ที่เออที่ถูกหวยแบ่งนะนะ เข้าใจยังเนี่ย
เออ
เข้าใจนะอ้าวนี่ที่ยืมไปเนี่ยนี่พันห้า
เออ แล้วตังค์กูอยู่ในนั้นน่ะ
นี่ไหนอะ
ในกระเป๋าน่ะ
เอาก็กระเป๋าแกไว้ไหนแล้วแกก็ไปดูซิกระเป๋าตังค์แกอยู่ไหนแล้วอ้าวจะมาโทษฉันเล่า
ไม่
เอานี่กระเป๋าส่วนเออนะ
อ้าว
แล้วมันครบไหมล่ะ
กูมีอยู่สองพันนะ
ก็สองพันก็เนี่ยไอ้นี่พันห้าเนี่ย แล้วไอ้นี่ห้าร้อยหรือเปล่าแล้วมันเป็นสองพันไหมเล่า เออเอาจำอยู่ <laughs> เอาตรวจเอา อืม
สอง
ให้ยี่สิบก็ไม่ยอมเอา
สี่ ห้า หก
อืมแบงค์พันใบเนี่ยเห็นไหมเล่า
ห้า
เออ โอเคครบยัง ครบไหม
นี่พัน
นี่นี่พันหนึ่ง พันห้าสองพันอีนี่ที่ถูกหวยเนี่ยสองพันเนี่ยครบยังเล่า
ของกูมันมีสองพัน
ฮะก็สองพันก็ครบแล้วนะ
นี่
เนี่ยพันห้าสองพันเนี่ยเห็นไหมเล่า ครบยัง
ครบแล้วงั้นน่ะ
ครบแล้วใช่ไหม
เออ
โอเคแล้วนะ
มีสองพัน
อืมเอา เป็นเท่าไหร่เอา
อันนี้ถูกหวยเหรอ
เนี่ยถูกหวยเนี่ย กันนี่เนี่ยเออนี่สองพันเนี่ย
มีสองพัน